เปิดกล้องก็ปินหน้าเกเดมาหาเตาแล้วเนาะพี่น้อง บ่ฮู้สิเฮ็ดหยังกันพี่น้อง เอามุมทางใดดีพี่น้อง ทางนั้นเนาะ หาสิกมุมก่อนพี่น้อง คันสิถาพวกผู้ชายมาเฮ็ดกะ ทุกท่านเก็บยังบ่ได้เบิดอันนี้นะ ตะเวนพี่น้อง ค่ำคอยลงแลง เบิ่งสีไกลๆ เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ สิจกถ่านก่อนพี่น้อง เฮาสิจกไว้ บัดเขามีเวลาแล้ว ให้พวกผู้ชายเขาเจ้ามาลง สบายดีพี่น้อง ไผกับมันหลายเวียกพี่น้องเอ้ย คันสิถาแต่ผู้ชายก็บ่ได้ อุ้ย ละไงก็ค่อยๆ นี่ไผสิแกะออกได้ โอ๊ย อุ้ย เออ กูสิว่าสิให้ กูบ่ได้เข้าปากซอง กูบ่ได้เข้าบ้าน ว่าสิซื้อแนวทานะมาทา
มันเย็นอยู่บ่ บายมึงดู บ่ได้เอาน้ำไปเมียนนะ
โอ้ย เตาบ่เย็น
เอานะ จักกระป๋องมือในปล่องนะ
บ่ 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 บ่ได้เย็นเป็นเท่าบ่เดี๋ยวนี้นะ บ่ บ่ โอ้ย
โอ้ย อันนี้
เตาบ่เย็น
เตาบ่เย็นนะ มึงก็เอาน้ำไปเมียนนะแม่ จนนั้นมันลุกขึ้นหามึงจะเอาได้บ่ เป็นบ้าแล้วยกออกมา จับออกมา ถ้ากับมือว่ามันชื่นนี่
อย่ามาใกล้ อย่ามาใกล้ บ่จกมันก็เป็นเถ้าเบิดแล้วว่ะ ลืม ร้อย แม่พาปิดปากนี่แม่มาให้นะ ไปลืมเลย
ใส่กระปุนมา ใส่กระปุน
บ่มีละยา มันผิวค่ะ บ่จกมันกัด <coughs> เป็นถ่านเบิด เป็นเถ้าเบิด ยังสีอุ่นๆอยู่ได้พี่น้อง อยู่ไกลโพดบ่เบิ่ง เอายับมาใกล้ๆก่อนพี่น้อง อย่าว่าบ่พังนะเฮ้ยโอ๊ย แข่งคำเส้นบัตรนะนับ จ้องเข้าไปในคางมานอนกูนั่น
ไปดีกว่า
ว่าดังก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย โอ้ตัวนี้มันใหม่บ่สูดมันเอาบ่ได้ดอกอันนี้นะ ลงทานไว้ดำอันไว้บัดดำหน้าก่อนพี่น้อง
น้องจะพูดเจ้ายังบ่ เจ้าบอกจะพูด
บ่ ไปผักกล้องให้ป้าหน่อยไป ผักกล้องให้ป้าไป มายังโง่ ผักกล้องให้ป้าไปเห็นยังเดียวนี่
ผักกล้อง
เห็นบ่ตัวสองอยู่นี่ตัวเพื่อผัก
นี่บ่
เปิดแล้ว ฮะ อืม อุ้ยบ่สุดพี่น้อง
มันยังเป็นอันนั้นอีกอยู่ เป็นไม้
มันใหม่บ่สุดเลย
แม่ยังอยู่ถูก ไทยกูลูกกิน ทอดเกิบบุดีกว่า กูอยากใส่มือกูใส่มือ กูยังเป็นซ่อนอยู่เลยนะ ดู บ่เนาะ ปิดบ่
บ่
ยังเว้ย
จักมึงสิไปหาใส่กล่องเลยเดี๋ยว
เห็นคน ยังนี่ อุ้ยกู
นี่ซึ่งกูตัดผาป่าได้อันเนาะ
เต็งดิน บ่าที่เศร้าเลยได้สุผล ของทองสีบอลยัง
ปลาเป็นไง
ปามือบน
บ่สุดจักอัน
ใส่เกลือปุดดีกว่า นั่น
เบิ่งน้องนั้นโอ้ยน้องล้มนะ
มันเป็นในหมูมาพี่โมมาพี่มาพี่พี่มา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 มาพี่มาเล่นพี่มาเล่นพี่มาเล่นพี่ เอามึงอยู่หันมึงบริบอกมึงได้
ปัง ปัง ปัง
เป็นนาทีละฮะ ฮะ
บังรู้
มึงเป็นบ่สม เจ้าหน้าที่มึงเป็นบ่
แปด
ครับ
ไปไปไปเราซาไปซาจะเอาขนมมากินไปแล้วอยู่น้ำหัวเขาหรอก
อื ม ให้เขากินได้แม่
ไปกินขนมไปกินขนมไปไปกินขนมอ่ะเออ แม่บึงมาก่อนเอ้ย ถ้าอยู่ในเตา
ขับอยู่ในเตา
ไปอยู่ในเตา
เยอะ เวลา
เขาก็ไปหาที่เลยนะเฮา
เขาก็คือกันมาไปหาที่ที่นี่เหรอ เขาอยู่นี่
อืม ฮะ ไผไปซื้อแพมเพิร์ส เฮาให้พ่ออีหมูซื้อมามันซื้อไว้แล้ว มันมาเด็ก เฮาสินอนนอกเด็กผู้ละสิได้ใส่แพมเพิร์สเบิดคักหั่น อืม
นอนก็อีโม่รอดคนเดียวเฮียนะบ่มีแฟนเพิร์ดไทย นอนก็อีโม่อยู่เตียงนะบ่ต้องอันนั้นยังบ่ต้องเฮ็ดยัง ใส่บ่หมดฉันบ่นะ
ฮึฮึ
มันใหม่บ่เบิดนี่
บ่ใหม่คือบ่ตัวใหญ่
ฮึยังอุ่นอยู่นี่ไม่
มันเขาใส่
มันก็อุ่น
ไม้บ่อันนั้นนะเอาทางเหงามันขึ้นเทิงมันใหม่จะเทิงลุ่มๆเอาทางเหงามันขึ้นเทิงมันจังใหม่นะ
แล้วทุบเอาได้นี่ เอาแต่ใส่บะ
โอ้ยบ่เอาผ้าผมมาอย่าเห็นอันนั้นมันมุ่นทิ่มอันนั้นนะเอาผ้าเฉลี่ย ผ้าไปตามมันแตกมันใส่
อันนี้ อันนี้
มันจะใหญ่
ลงอีกบ่ได้ยังควัน ไม่ใหญ่เขาผัด พอกล้องแล้ว ตะเวนสิตกดินพี่น้อง เว้าร้ายบ่ได้พี่น้องเอ้ย อัน <coughs> ถ่านเขาดัง ตะเวนกำลังสิตกดินนะพี่น้องเหลื่อมตาบ่ มันอัน หมายบทพูดสุดสามโดนบักใหญ่พี่น้อง เดสอบที่สามกับบ่เต็ม ยังสิงัดอายุพี่น้อง แต่ว่ามันพันอยากเย็นคักเดี๋ยวสิปะมันอยู่นี่ก่อน แล้วเราจังมาอัน <coughs> มาซับเอามัน อำลาพระจากก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเว้าร้ายบ่ได้พี่น้องมันอันเขาปากเขาดัง พบกันคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีกับประสุขสุขคนพี่น้องแบ่งเบาภาระผู้ชายพี่น้อง ช่วงมีละอันแล้วแนวต้องเฮ็ดพี่น้องเอ้ย ตัวใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดก่อน บัดนี้ก็ให้เขาเจ้ามาลงบัดนี้เนาะ ให้เขาเจ้ามาลงเฮาจกให้แล้วก็ให้เขาเจ้ามาแป้งลง หนักแน่ เบาแน่ก็แบ่งเบาภาระกันไปเนาะพี่น้องเฮ็ดได้ก็เฮ็ดเฮ็ดบ่ได้แล้วก็บ่เฮ็ดพี่น้อง แบ่งเบาภาระครอบครัวพี่น้อง ซอยสู้กันไปเนาะพี่น้องเฮ็ดเท่าที่เฮ็ดได้พี่น้อง จกทานพี่น้อง ไปได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเป็นกำลังใจให้ในพี่น้องเอ้ย <coughs> สภาพตอนนี้ก็ดังเป็นสีเดี๋ยวบ่จักพี่น้อง บ๊ายบาย